อันนี้ลูกแตกนะลูกค้า
แตกๆนี่แหละดี
ผมก็งงอยู่แตกเนี่ยดีเลย
ลูก ทำไมมันแต่มันแตกท้ายนี่ไงลูกค้าค่ะเลยเอามาเปิดให้เนาะ
เวลารถโดนจับรถมันแตกแล้ว มันอัดมันแน่นเหมือนปลากระป๋อง
มาเร็วห้านาทีมาก่อนได้ก่อน
เปิดก็ได้เปรียบ ได้บุตร
ลูกค้าลูกรีวิวหนึ่งพัน ไก่เก้าสิบบาทต้นทุนห้าบาท
นี่นะฮะลูกซอน
หกบาทเท่านั้น ต้นทุนห้าบาทหกบาทเท่านั้น ได้หนึ่งคนแม่เสื้อแฟชั่นคละไซส์นะเสื้อแฟชั่นคละไซส์วันนี้ลงใหม่นะไอพี่ชื่ออะไรวะเอามาวางพี่ทีห้าบาทหกบาทเท่านั้นลูกค้าจำกระทิงได้ไหมคล้ายๆกระทิงนะคะคล้ายๆกระทิงเลยคือรวมทุกผ้าเลยนะรวมทุกผ้าเลยนะคะหนูจะไปไวหน่อยนะ
อืมใหม่มากนะลูกค้า อันนี้อันนี้ออก
ตัวนี้เพิ่งเปิดไปนะคะวันนี้เข้าใหม่แล้วก็มีเสื้อขาวด้วยเดี๋ยวเสื้อขาวเปิดใหม่เหมือนกันตัวนี้ต้นทุนห้าบาทหกบาทเท่านั้นเองลูกค้างานดีคละไซส์รวมทุกผ้าไปทางนี้นิดนึงครับ
เฮ้ย
โอเคโอเคได้ละโอเค หนูจะไปไวๆนะพี่นะใครเอาเดี๋ยวหนูขออนุญาตเก็บเลยเนาะเพราะว่าวันนี้
เพราะว่าวันนี้อ้าว
รีบอีกแล้ว รีบทุกวัน รีบจริงๆช่วงนี้งานมันเข้าเยอะนะพี่เนาะกระสอบมันแบบเละเทะหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้หัวท้ายมันแตกนะหนูก็เลยเอาลูกแตกมารีบเปิดให้พี่ก่อนเพราะรู้ว่าเดี๋ยวพี่ๆอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอากันแน่เพราะว่าพี่ๆไม่ชอบลูกแตกชอบลูกสวยๆกันแต่ใดๆแตกไม่แตกไม่มีผลกับความสวยงามเหมือนเดิม
ไม่มืดจังอะพี่
ใช่อันนี้เหมือนไฟมันมืด
ไม่ไม่ไม่ฟันฝาอันพี
ๆล้ม
ขยับไม่ได้ด้วย
อ่ะลูกค้าห้าบาทหกบาทต่อตัวเสื้อแฟชั่นลูกค้าค่ะเอาไปขายต่อยอดได้แน่นอนงานไม่ขี้ริ้วขี้เหร่งานไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะผ้าไซส์เล็กใหญ่มีหมดพี่พี่ดูก่อนนะจ๊ะ
อืม นี่ วัยสุรุ่นวัยสุรุ่น
คราวที่แล้วมีแต่ลูกค้าชอบทั้งนั้นเลยเนาะ
จะล่วงเหรอ นายลวงข้ามไปก่อน
พี่สิริวัลถามข้างล่างที่วางคืองานอะไรครับโปโลเลดี้
อ๋อ
โปโลเสื้อโปโลผู้หญิงค่ะแม่หมดแล้ว
เขาเอาไปแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วนะ
ปล่อยระบบ
อันนี้รอลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้า
ดูดไปเมื่อวานแล้วค่ะพี่จ๋าเมื่อวานเนาะโปโล
หมดไปเลยหมดแล้ว
หมดไปแล้ว
ขี้เกียจขยับเลยก็เอามาทับไปเลย
ลูกค้าเขาฝากเอาไว้ยังไม่เอา
เดี๋ยวเขามาเอาวันนี้
อ่ะลูกค้าค่ะ ห้าบาทหกบาทสำหรับเสื้อแฟชั่นป้ายแอปเปิลอยากดูอะไรเพิ่มบอกนะคะเดี๋ยววันนี้เปิดงานลงใหม่ก่อนนะ
เปิดให้สุด
เปิดงานลงใหม่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะวันนี้มีงาน ยู เอส ค่ะเมื่อวานจีนวันนี้ ยู เอส ต่อเลยนะคะลูกค้า
แดงแรงฤทธิ์
ญี่ปุ่นจะมาอีกไหมเนี่ย งงเลยลูกค้าตอนนี้ของเยอะมากของสวยๆเยอะมากนะคะอันนี้ห้าบาทหกบาทเท่านั้นวันนี้มาไวกว่าเดิมห้านาที
เอาเพลงไปไหนโตเพิ่มเล่นหน่อยดิ
ไม่เป็นไรไม่เปิดก็ได้ ใครเอานะหนูจะเก็บเลยทันทีลูกค้าค่ะเราได้หนึ่งคนนะปล่อยหนึ่งลูกเพราะลูกเนี้ยหัวมันหัวมันหัวมันแตกเออหนูก็เลยเออเอามาเปิดแล้วกันเนี่ยลูกค้าห้าบาทหกบาท
หัวมันแตก สวยนะใหม่โคตรใหม่เลยนะลูกค้า
งานดี
ตกตัวละห้าบาทเอง
นะคะ ถ้าลูกค้าจำกระทิงได้นะกระทิงพันห้าเก้าสิบตัวนี้หนูขายหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบลูกรีวิวหนึ่งพันเก้าสิบบาทได้หนึ่งคน
อืม ไปหาที่ไหนได้ทุกๆอย่างนี้
ได้หนึ่งคนต้นทุนตกตัวประมาณห้าบาทหกบาทเท่านั้น ห้าบาทหกบาทเท่านั้นพี่สิริวัลไม่ทันใช่ไหมโปโลเมื่อวานเนี้ยเขาปล่อยดูดกันจุ๊บจับจุ๊บจับพี่มาดูดกับน้องไม่ทันแน่เลย
นี่ ต้องกดไลค์กดแชร์จะได้มันจะดูทันทีเลย
อ่ะลูกค้าค่ะ เอาเหอะ
นี่
เออใช่จริงๆนะลูกค้าถ้ากดไลค์กดแชร์มันจะดูดไวมากมันมีผลจริงๆนะ
ถ้าไม่กดก็กดทั้งงานทั้งวันก็ไม่ได้หรอก
ใครเอาตัวนี้ลูกรีวิว หนึ่งพัน กับอีกเก้าสิบบาทน้องเป็นแฟชั่นคละไซส์เล็กใหญ่มีหมดเลยนะคะเล็กใหญ่มีหมดเลย
สวยนะดูดินี่ไว้
วัยรุ่นก็มีผู้ใหญ่ก็มีอุ๊ยเอ้า มีแถมมาหนึ่งแม่
เออสวยดูดิ
ให้ดูทุกตัวนะ
ใส่นอนสบายแน่
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ใส่เที่ยวเลยให้ดูทุกตัวแม่สวยมาก มีแถมมาหนึ่งนะ
ที่กว่านี้เนี่ย
หยิบมีทั้งพื้นมีทั้งลายมีทุกแบบทุกสไตล์ รื้อไปทั่วเพราะว่าใจอยากจะเก็บแล้วอยากจะเปิดหลายๆงานตัวนี้คือเปิดไปแล้วล่ะพี่เราเปิดไปแล้วตัวนี้ไม่ใช่ว่ายังไม่เปิดนะเปิดไปแล้ว
อืม
แล้วขายเดี๋ยวด้วยพี่โต้งขึ้นคอมเมนต์ไหมเครื่องพี่โต้งอ่ะ
รวมเลย รวมเลย รีบ
ไม่
แม่ใครเอาบอกนะห้าบาทหกบาทเท่านั้น
ขึ้นขึ้น
ถูกมาก
รุ่นนี้ ห้าบาทหกบาทเท่านั้น
ขายได้ทุกตัว อืม
จะไปไวๆแล้วนะ
นี่ นี่มีขอบก็มีนะฮะ
จะล้ม
ยิไอ
รวมทุกอย่างรวมทุกผ้าคละทุกไซส์เล็กใหญ่มีหมด
นี่ พิวพิวชีฟอง
นี่พี่เอาขาดันมาเนี่ยหนูกลัวมันจะล้มนะนี่
นี่ไงผมก็ดันอยู่นี่ นะ
พี่เคโอไอ
เดี๋ยวลูกค้า จ๋าแม่จ๋าเอาได้แม่
รับรีวิวค่ะ
ขอบคุณคร
เก็บเลยนะขอบคุณมากค่ะเก็บเลยเนาะเก็บเลยเถอะ
ับเก็บแล้วนะฮะ ว่าชอบมากโอ้ยสวยมาก ไอไองูไองู
อ่ะ สวยๆแม่นี่
นกไอฟามิงโก้
ไอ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 อยู่นั่นน่ะไอไอไอเก็บเลยแม่เก็บเลย
นี่ ฟามิงโก้
เก็บเถอะจะได้ดูงานขาวต่อเดี๋ยวจะปล่อยจะเอ่อเอา เปิดงานเสื้อขาวต่อเพราะว่าลูกค้าหลายคนเสื้อขาวไม่ทัน
อืม
แกะนี้ครับ
พูดไหม
ลูกค้าหลายคนเสื้อขาวไม่ทันแม่ไปก่อนนะโอเคไหมพี่เคอะไรนะ
ไม่มีกิน
โอเคครับ โอเค
กุหลาบป้ายวิวหมดค่ะพี่หนึ่ง
แปะยก นิ้วกลาง
พี่เคโอไว้หนูเก็บก่อนนะ
แปะนิ้วกลาง
ไอโชว์ยัง
มาเร็ว นี่ อืม
อ่ะไปมันจะได้ไปเร็วๆนะแม่ช่วงนี้หนูขออนุญาตทีเพราะว่าของหลอกของลงเยอะมาก รีบดัน ขอขาวหน่อยขาวลูกลูกศรส้มหลายคนไม่ทันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เปิดเสื้อถักให้เนาะสัญญาลูกค้าไว้นะคะ
เท่าไหร่ครับลูกเมื่อกี้
ลูกเมื่อกี้หนึ่งพัน